แหวนแบบนี้ไม่ไม่มีพลอย แต่แต่แหวนส่วนมากนะแหวนตำรวจแหวนทหารไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีเงินเท่าไหร่นะคะแต่อันนี้อันนี้เงินค่ะ นี่ก็เงินเงินอย่างพลอยอันนี้ก็ หนักแต่ก็น้อยหน่อยถ้าไม่มีพลอยเลยเกลี้ยงๆอ่ะแบบนี้ถือว่าเกลี้ยงได้นะคะอันนี้ถือว่าไม่มีพลอยอันนี้เป็นแหวนรุ่นอัสสัมชัญ อันนี้ก็ถอดได้ แหวนคู่แหวนถอดประกอบ อัสสัมชัญ หนึ่งเก้าเก้าสี่ เขาออกแบบสวยค่ะ เอ ซี อันนี้ก็อ่าพลอยก็ค่อนข้างเยอะ เนี่ย อันนี้ ละเวลาเราไปขายช่างกรัมเขาจะแกะพลอยออกก่อนเขาจะแงะทิ้งเลยแล้วก็ คิดเฉพาะเนื้อเงิน อย่างนี้ จะแกะออกเลยก่อนก็เสียดายเนาะเผื่อ ขายเป็นชิ้นงานได้ ป้านารับซื้อนะคะเครื่องเงินแหวนเงิน สร้อยเงิน และเหรียญเงินที่ระลึกเน้นๆเลยนะคะเหรียญเงินที่ระลึก เหรียญเงิน เหรียญเก่าเหรียญโบราณเหรียญรัชกาลที่สี่ที่ห้านะคะรับซื้อค่ะ และไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีการโอนเงินให้ผู้ซื้อเด็ดขาดทุกกรณีไม่มีการทำใบนะคะและป้านาถไม่ออกไปรับนอกสถานที่ไม่ไม่นัดรับที่ไหนนะคะ ป้านาถอยู่ที่ตลาดนัดตลาดไทยคลองถมที่เดียวเท่านั้น ตลาดนัดตลาดไทยคลองถมที่เดียวเท่านั้นค่ะที่อื่นไม่ ไม่ ไม่ไปไหนนะคะถ้าใครบอกว่าป้านาถบอกให้โอนเงินนั่นคือมิจฉาชีพนะคะอย่าโอนนะคะห้ามโอนเด็ดขาด ไม่มีการโอนเงินไม่ว่าทำใบอะไรทั้งหมดไม่มีการไม่มีใบอะไรเลยทั้งหมดทุกใบไม่ว่าจะเป็นใบภาษีใบ ใบอะไรใบจองคิวที่เห็นเขาโดนกันนะใบนัดคิวใบ กำกับภาษีใบ อ่าอะไรล่ะสมาคม ใบการค้าใบ อะไรทุกอย่างอ่ะไม่รู้ว่าใบอะไรบ้างอ่ะนะคะไม่มีนะคะไม่มีอะไรไม่มีใบอะไรทั้งสิ้น ท่านขายของท่านเอาของมาให้ป้านาถท่านก็รับเงินไปแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีการทำใบไม่ว่าจะเป็นใบอะไรทั้งหมด ถ้ามีการถามว่ามีใบแล้วใช่ไหม หรืออะไรประมาณนี้ไม่ใช่ป้านาถแน่นอนนะคะ ตัวปลอมค่ะ เพราะมิจฉาชีพเขาจะก๊อปปี้ช่องที่ที่มีคนติดตามพอสมควรนะคะ ช่องรับซื้อเหรียญไม่ว่ารับซื้อเหรียญและทุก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 แขนงงานนะคะ ทุกออนไลน์อะค่ะ ระบบออนไลน์ทุกระบบออนไลน์เขาจะปลอมชื่อทั้งหมดเลยนะคะ อย่าหลงกลนะคะ อย่าไปเชื่อนะคะ ไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้นค่ะ